สัคมแก้บ้านคะ่ะคำดาวคำดาวเพิร <laughs> <laughs> <ฮส>์สเอาเปสวัสดีครับแฟสวัสดีครับ,สว,ส,รบสวัสดีค่ะวันนี้สาวดอนซีมาผ้าวันเทกุ้งเจียวค่ะวันนี้เรามีอุปกรณ์เอ้ยไม่ใช่อุปกรณ์อย่างเงี้ยไม่ใช่อืม ingredients ผักบุ้งเซเกี้ผักบุ้ง What is English name Morning Glory Morning Glory Morning Glory. and อันนี้เป็นนะคะอันนี้ banana flowers ก็คือยอดปีบานเอ้ยยอดปีบานเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็จะส้อยแล้วอันนี้ถูกก็รอพี่แล้วนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเซนนะคะสิบแล้วก๋วยเตี๋ยวอันนี้นุ้ยเคยกินไปเตียวหร่อยละครึ่งนึงนะคะนี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเซลล์เราเมื่อวนี้นุ้ยไปช้อปปิ้งมาก ถ้าไอ้ตือไปซื้อจักรยานวั่น่อของหวนวั่นพอค่ะก็ได้แบวหลาดอ่าได้ก๋วยเตี๋ยวได้เส้นเหลืองมากเสนี้ไอเด็ด What's that you want What's that เศอะไรเศษเล็กเศษเล็ t you didn't have that one before w e โอ t คโอเค maybe I make you one bowl first and then the second bowl I make you this one <s> a <ays> น uh, And อันนี้คืออันนี้บีบปะวะเอออันนี้อันนี้ก็ลูกชิ้นเนื้ออ่าลูกชิ้นเนื้อมาต่อไปไอ้ตือ what you do this what today would you tonight b a and l over there you think Which one should I use for the soup? Which one easy for me? This one probably easy to boil noodles, right? Yeah. This part make a soup. Cut this how much? Half or three jing Ching ding. that? Okay. No ding ding like that. No. Jing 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 jing. No, no, no. No ding ding any like that. It okay, is is out. Save it for the next time. Because can't complain. Can't complain. We will see I have to turn the heat down. Put it in the bowl? Yeah, yeah, yeah. Don't use the um, hot water though. Ching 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 ching. On this ball or this ball yes Yes, ball okay. this ball i any ball you like this thing right mm. you want mixed no no one of... you both no yeah <laughs> no, i give you all because well, we can share and take from whatever i don't know if i like the other one i have more เป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะมีแบบพริกอ๋อ <want> oh, like อันนูไม่ไดสไปซ์แต่วันนู้นสไปซ์หออันนี้ใส่อันนี้ลงไปกัน you want some of this mm hmm. try a little bit อ๋อแ่ก่อน my first ใช่ยิ่งไว้กินอันนี้นุ้มักเจ๊กินก็ข้าวปุ้นแห่งจะแซ่บเลยเสร็จแล้ว,ลวกะปิขาปลาไหลเนียก๋วยเตี๋ยวต้มีกะปิไอ้ตื่มมากอันไอ้ตื่มมากก๋วยเตีต๋ยวสภาพอายุประเทศไทยนี่สงสัยจะกินเจ้ก๋วยเตีออต๋ยวสามสิบห้าบาทสี่สิบาทตี have you try the meatball yet mm. I don't know it tastes the same uh with the last time นี่ค่ะ thumbnail แ่หแค่ยู thumbnail ทดูไร and ask c r e e n s h o t later okay ป้าเอากินเลยปะนี่โอ๊ยไดกิน What? Ưỡt Khăn quảm Nói thế này, kìa, kìa, mấy sáng khuẩn mà, nè I said last time I made it, you eat like a three bowl Yeah, you did it the first time make it for you And the second time, make more Three bowl, maybe? I don't know Is this one spicy? Mm-mm. spicy It's like hmm No. Mm-hmm. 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 Mm. hmm I never buy like um, that package before because I'm afraid to buy I don't think it's gonna come out good, you know Pretty good Yeah, it's pretty good Huh? We didn't put beef in it though I do have it I được không? Hai phần cạn sự Sao nữa mà I like on food. a tiger and both with ไปซื้อเจก้กระยานวันพอดจะได้จอดเสือดอุปกรณ์ไม่ใช่กว๋วยเตี๋ยวคะ่ะซื้อมาแล้วขั้นหนึ่งประมาณหาปีที่แล้วขับเทือหนึ่งขั้นหนึ่งกับวระมันจึดๆเดี เสมค้นตัวใหญ่ค่ะเขาต้องใส่จะไครายาแบบพิเศษนะสำหรับค้นตัวใหญ่บางทีเนี่ยชื่อมากเพื่อนเตรียมเพื่อนเตรียมตัวที่แบบมันบ่มมีในสต็อกล้ค่ะเพื่อนก็เลยหาซื้อไ่ได้เพื่อนกเอ็เ,กเลยแบบอันนี้เป็นซื้อไปซื้อตัวเขาเพราะว่าบ่มีในสต็อกมือแรกนะจังหะ,ะแบบสามหมื่นสามหมื่นกว่าบาทเป็นเงินไทยคะ่ะ mm um. เพิ่นสื้อมาเพิ่นสื่อออกมากเพิ่นว่าเพิ่นยันมันหาบาดเจ็อีกแล้วเพิ่นส่งไปเมืองไทยนางบอกว่านางพร้อมแต่จริงจรง่ายไปเนี่ยนั่งเหลือเวลาแเดี๋ยวมาอีกอาจจะอีกปีนึงมั้งเพิ่นว่าเพิ่นจะเศร้าเห็นงานแล้วเพิ่นเตรียมตัวจะไปอยู่เมืองไทยเพิ่นแล้ว เตรียมตัว,ตวไปยูมาไหยให้เด็กเชอญเด็กยูเรียดถึงมูพูดใดอยากเป็นงูกับไอจิม Anyone wanna be friend with you From udon <laughs> Welcome <laughs> Anyone Probably in the next few years right OK <na. S 2> In The next couple years maybe <laughs> กแบบนนะะ็แบบบางล้านนะคะแบบบางล้านไทยนี่แหละบางล้านนะกับบะแซบเลยือันเนี้ยแซบนนก็บางล้าน,นะคะ่ะล้านไทยที่อยู่อยู่นี่แหะ ีบอบเผลอเลยค่ะบ่มี่เออเผลอเลยยุ่งวัน满โอเค โอเคค่ะเดี๋ยวหนูก็ไอเยมสิกินต่ออยากกัสิเบิงเท,ท่าคนั่งเบิงเท,ท่านั่งข้อจริงไงมือนี่กันหนูอ่ะอยากแบบมาทางท้ายค่ะเ้าสิเจอกันคลิปวีดีโอหนาขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ คือเกาค่ะมีสาวดอนหน้าแบบ I'm gonna say goodbye แล <Yeah. S 1> see you in the next video ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย